เรื่องย่อซีรีส์วาย ทริอาช ออนแอร์ทุกวันจันทร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาทางช่อง สาม และเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทาง เอ ไอ เอส Play เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายนนี้ ติน แพทย์ประจำบ้าน แผนกเวชศาสตร์ฉุกเฉิน อายุ ยี่สิบเก้า ปี ที่ต้องเผชิญกับความวุ่นวายของเคสในห้องฉุกเฉินอยู่ทุกวัน หลังจากที่สะดุ้งตื่นจากการฟุบหลับที่ห้องกินข้าว มีเคสนักศึกษาหนุ่มที่บาดเจ็บหนักจากอุบัติเหตุถูกเข็นเข้ามา ตินไม่สามารถช่วยชีวิตนักศึกษาคนนั้นได้ แล้วในคืนนั้นเขาก็เผลอหลับไปในห้องพักกินข้าว เมื่อตื่นขึ้นมา ตินพบว่าเขาย้อนเวลากลับมาเป็นช่วงเวลาก่อนที่นักศึกษาคนนั้นจะเสียชีวิตซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกระทั่งในคืนวันที่ สิบแปด จินตะเทพผู้ส่งสารของพระเจ้าได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับเงื่อนไขว่าตินจะต้องรักษาเคสหนุ่มนักศึกษาขี้เมาที่ส่งตัวมาในคืนนั้นให้รอดตาย ถึงจะหลุดพ้นจากการวนลูปนี้ ตินพยายามสืบจนรู้ว่านักศึกษาคนนั้นชื่อต้น เรียนอยู่คณะบริหารธุรกิจปีสี่ หนุ่มหล่อ บ้านรวย คนดังของมหาวิทยาลัย เมื่อตินสามารถย้อนเวลามาในตอนเช้าของวันที่ต้นต้องตาย ตินจึงวางแผนไปเตือนต้นเรื่องอุบัติเหตุเพื่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ตินยังได้รู้อีกว่าต้นมีไหมเป็นแฟน แต่คนที่ไหมรักจริงๆคือฮาร์ท ซึ่งคบกันมาก่อนที่จะได้เจอกับต้น ไหมหลอกใช้ความร่ำรวยของต้นช่วยแม่ที่ป่วยของเธอให้ได้รับการรักษาอย่าง วี ไอ พี ในโรงพยาบาลของติน และความรักสามเศร้าระหว่างต้น ไหม และฮาร์ทนั่นเองที่นำให้ต้นมาสู่ความตาย ตินได้รู้เพิ่มขึ้นอีกว่าการตายของต้นเป็นผลพวงมาจากการกระทำอันชั่วร้ายของหมอศักดิ์ที่พวกหมอสิงห์และหมอแก๊ปพร้อมด้วยหมอฟักแฟงสงสัยมาตลอด ซึ่งตินที่เคยเมินเฉยกับเรื่องทุจริตในโรงพยาบาลมาตลอด เห็นทีต้องเปลี่ยนความคิดก็คราวนี้ เพราะเขารู้แล้วว่าถ้าอยากหยุดลูปแห่งโชคชะตานี้ก็ต้องหยุดยั้งหมอศักดิ์และหยุดยั้งการตายของต้นไปพร้อมๆกัน จนมาถึงในลูปที่ตินต้องตาย ความสูญเสียครั้งนี้ทำให้ต้นได้รู้ใจตัวเอง และเป็นฝ่ายอ้อนวอนขอโอกาสกับจินตะเพื่อกลับไปช่วยชีวิตติน แต่การจะได้โอกาสในครั้งนี้มันไม่ง่ายอย่างที่คิด ต้นต้องผ่านการทดสอบที่แสนสาหัสเพื่อพิสูจน์ตัวเองต่อจินตะ ทั้งเป็นโอกาสให้ได้ช่วยเหลือและสาสางเรื่องราวของเขากับลิศอดีตเพื่อนรักหนึ่งในเหยื่อของหมอศักดิ์ ตอนฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างจนได้พบกับตินอีกครั้ง แต่ตินกลับไม่เหลือความทรงจำเกี่ยวกับตอนเลยแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นในเวลาที่เหลือสี่วันนี้ ตอนจะต้องร่วมมือกับพวกของตินเพื่อเปิดโปงความชั่วร้ายจัดการกับหมอศักดิ์และพรรคพวก แต่ก็ต้องทำให้ตินจำเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาให้ได้ก่อนคืนวันที่สิบแปด ไม่เช่นนั้นเดิมพันด้วยชีวิตของต้นครั้งนี้จะสูญเปล่า ในท้ายที่สุดเมื่อเรื่องราวที่แสนวุ่นวายนี้จบลง ตอนจะสามารถทำให้ตินจำความรักระหว่างพวกเขาและได้นั่งมองแสงอาทิตย์ยามเช้าของวันที่สิบเก้าพร้อมกันหรือไม่ หรือตอนจะต้องสูญเสียตินไปตลอดกาลต้องติดตามชม